สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากทำงานสวนช่วงเย็นเสร็จแล้วนะคะ ว่าอยากกินน้ำเต้าหู้พรุ่งนี้เช้าค่ะ ก็จะมาสาธิตทำน้ำเต้าหู้แบบสมัยใหม่ค่ะ แต่ตอนนี้ขอชั่งปริมาณถั่วเหลือง 100 กรัมนะคะ ชั่งได้ 100 กรัมแล้วค่ะ จะใช้เป็นถั่วเหลืองซีกก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านมีถั่วเหลืองเต็มเม็ดอยู่ค่ะ จะแช่น้ำไว้1คืนนะคะ ล้างน้ำสะอาดสัก 2-3 น้ำแล้วค่อยแช่ไว้ค่ะ เราก็จะแช่ทิ้งไว้อย่างนี้1คืน พรุ่งนี้เช้าจะมาทำให้ดูค่ะ เราก็จะมาล้างถั่วเหลืองแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหมักไว้1คืนค่ะ ล้างประมาณ3น้ำนะคะ 3-4 น้ำให้สะอาดเลยค่ะ ก็จะล้างใส่ตะแกรงนะคะ หรือว่ามีกระชอนอะไรก็ได้จะล้างง่ายค่ะ น้ำที่3แล้วค่ะ น้ำเริ่มใส พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เราก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ โดยการใช้เครื่องทำน้ำเต้าหู้อัตโนมัติค่ะ เครื่องนี้ซื้อมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะคะ เมื่อก่อนว่างๆก็จะทำกินบ่อยๆค่ะ เราจะใส่น้ำลงไป 1,000 ml นะคะ ซึ่งจะมีปริมาตรอยู่ในตัวเครื่องค่ะ ใส่ถั่วเหลืองลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เราจะผสมงาดำลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะค่ะ ปิดฝาค่ะ เลือกเมนู multigrain milk นะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติ แล้วก็สตาร์ทได้เลยค่ะ เครื่องก็จะทำงานอยู่ประมาณ 25 นาทีนะคะ ใช้เวลาการต้มและการปั่นค่ะ ส่วนการกรองเราจะมากรองข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังต้มอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ สูตรนี้นี่เราทำกินง่ายๆ เหมาะสำหรับแม่บ้านมือใหม่ค่ะ แต่ต้องลงทุนซื้อเครื่องหน่อยค่ะ เครื่องนี้จำราคาไม่ได้แล้วค่ะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เราก็รอเวลาอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ครบเวลา 25 นาทีแล้วค่ะ คราวนี้เราจะมาทำต่อเลยนะคะ เราก็จะใช้ฟังก์ชันการเบลนค่ะ กดความเร็วอยู่ที่ 1 นะคะ สตาร์ทค่ะ แล้วก็เลือกเวลา 1 นาที กดได้เลยค่ะทีนี้ รอเวลานะคะทีนี้นะคะ 1 นาทีเราก็เอาออกมากินได้เลยนะคะ กินทั้งเนื้อเลยก็ได้ค่ะ แต่คนทำชอบกินแบบน้ำแบบไม่มีเนื้อค่ะ ก็จะได้แก้วกาแฟประมาณ 3-4 แก้วนะคะ แก้วใหญ่ๆค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยต้องชิมรสชาตินะคะ ขอใช้ช้อนนะคะ ชิม เพราะว่ามันร้อนค่ะ ร้อนมากๆ ไม่มีควันนี่ร้อนมากเลยนะคะเนี่ย รสชาติโอเคเลยค่ะ พอดีเป๊ะๆเลย ถ้าใช้ภาษาอีสานก็คือแซ่บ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 เหรอเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่หวานมาก หวานกำลังดี หวานกลางนะคะ อร่อยค่ะ อุ่นๆท้องนะคะ จะมีรสชาติสัมผัสเนื้ออยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้กระชอนละเอียดกรอง แต่ก็สู้ผ้าขาวบางไม่ได้ค่ะ ถ้าจะให้ละเอียดกว่านี้ต้องผ้าขาวบางนะคะ แต่สำหรับบางคนก็กินทั้งกากทั้งเนื้อได้เลยค่ะ เพื่อระบบขับถ่ายที่ดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ